เร็วไปเร็วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เจ๊แล้วของแค่เนี้ยพอเหรอ
พอแหละ เยอะอยู่ มีเนื้อ มีผัก มีชีส มีน้ำจิ้ม มีไส้กรอก พอแล้วแหละ
เราก็ว่าพอแล้วนะแค่เนี้ยก็อิ่มแล้ว
อืม
เฮ้ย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 จัดปาร์ตี้อะไรกันแหมไม่ชวนพี่เลยเนี่ย
นี่พี่ชิวไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
วันเนี้ยวันเกิดแม่ไง
ฮะวันเกิดแม่ เฮ้ยจริงด้วยวันนี้วันเกิดแม่นี่นะ
พี่ชิวนี่ไม่ได้เรื่องเลยว่าเดี๋ยวคุยโทรศัพท์
ไม่ยอมมาช่วยกันเลย
โหพี่คุยเรื่องงานนะพี่ขอโทษแล้วกัน โอ้ ชีสเนื้อ โห งานนี้ อิ่มแน่พี่อะไม่ได้กินแบบนี้มานานละ
ทำไมพี่ชิวอยู่กรุงเทพอดอยากมากหรือไง
พี่ไม่ได้อดอยากพี่แค่ไม่ได้กินของอร่อยๆแบบนี้เฉยๆ
อืม มามาพวกเราเตรียมของกันดีกว่า
อืม
นี่เด็กๆ
แม่มา
พวกเรานิ่งๆไว้
อ้าว เรียกเรานิ่งทำอะไรกัน
เอาแล้วทำไมไม่หันไปเล่า
ก็เมื่อกี้บอกให้นิ่งๆไม่ใช่เหรอ
อืม เราอะหมายความว่าอย่ากระตุกกระตาก
โอ้ งั้น หนึ่งสองสามหันนะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ พอดีพวกเราเตรียมจัดปาร์ตี้กันนิดหน่อยแม่
ใช่
อ๋อจัดปาร์ตี้ฉลองที่ปิดเทอมกันนะเหรอ
ไม่ใช่พวกเราอะกำลังจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิด
ฮะ ฉลองอะไร
เซอร์ไพรส์อ่ะรู้จักป้าพี่ชิว
อืมอืมอืม
เรามีของเซอร์ไพรส์ให้แม่ เพราะฉะนั้นอย่าพูดนี่
โอเคโอเค
พี่ชิวเงียบๆไปเลยห้ามพูด
อืมอืม รู้แล้ว ฉลองวันปิดเทอมเลยแม่
ใช่ใช่
ใช่ ใช่ใช่
ฉลองฉลอง
อ่ะอ่ะปิดเทอมปิดเทอมแล้วนี่เตรียมของกันเสร็จแล้วเหรอให้แม่ช่วยอะไรเปล่า
แม่ไม่ต้องช่วยเลยแม่เพื่อโตแล้วทำกันเองได้
ใช่ใช่ใช่
แม่ไปนอนด้วยให้สบายเลยแม่
ใช่
อ่ะเอางั้นนะแล้วก็ถ้าเตรียมเสร็จแล้วอ่ะเรียกแม่ด้วยนะ หิวแล้ว
โอ้ยพี่ชิวเกือบไปแล้ว
เกือบอะไรอ่ะ
เอาก็พวกเราอ่ะมีเซอร์ไพรส์แม่
เซอร์ไพรส์อะไรอีกอ่ะ
พวกเราอ่ะซื้อทองให้แม่
ฮะซื้อทองเลยเหรอ
ระดับนี้แหละแค่ทองจิ๊บจิ๊บ
จริง
โห เกิน
นี่พวกเราเตรียมของกันเลยพี่ชิวไปสั่งเค้กมา
อืมได้ได้งั้นเอาเค้กไอติมนะ
อืม
อืม ไปเตรียมของ
มาพวกเราเตรียมของ
โอ้ยเนื้อเน้น
พวกเราอ่ะไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้วเนาะ
ๆอืม
จริง
เนื้อน้องไม่สนน้องสนแค่ไส้กรอก
โอ้ยแล้วก็กินแต่ไส้กรอกอ่ะเมื่อไหร่จะโตเนี่ย
อืม
พี่ชิวโอเคไปแช่ตู้เย็นก่อน
ได้
น้องไปตามแม่
รับทราบ
จ้ะจัดจานกัน พร้อมกินละ
เออ แล้วไหนทองที่จะเอามาเซอร์ไพรส์แม่อะ
เอาของสำคัญอะก็ต้องไว้ที่หลังสิครับ
โอ้โห งั้นแสดงว่าทองเนี่ยต้องหนักหลายบาทแน่เลยอะ
เห็นแล้วต้องร้องวาย
ไม่ใช่ว้าวหรอ
ว้าวก็ว้าว
แม่พวกเราเตรียมหมากระทุเสร็จแล้วนะ
อะไรหมากระทุ
หมากระทุก็หมูกระทะไงแม่
อ๋อ ตลกใหญ่แล้วนะเราอะ โห
เป็นไงเป็นไง
น่ากินน่ะ
เป็นไงแม่ชุดใหญ่
โอ้โห ฉลองปิดเทอมต้องขนาดนี้เลยเหรอ
แม่ใครบอกฉลองปิดเทอม
อ่ะก็พวกเราไงบอกว่าฉลองปิดเทอมกันแล้วถ้าไม่ฉลองปิดเทอมแล้วฉลองอะไรกัน
ฉลองวันเกิดแม่ไง
ใช่ Happy Birthday แม่แพน
สุขสันต์วันเกิดนะแม่หาเงินเยอะๆนะแม่เพื่อเราจะได้สบายสบาย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่จะได้มีแรงทำงานหาเงินให้พวกเราใช้เยอะ
ใช่แม่ ขอให้แม่รวยๆ จะได้ซื้อของเล่นให้หนูเยอะๆ
โอ้โห คำอวยพรของแต่ละคน อืมอืมอืม แต่แม่ก็คิดว่าพวกเราจะลืมวันเกิดแม่ซะแล้ว
ลืมได้ไงพวกเราอะเตรียมของขวัญ big surprise สุดพิเศษมาให้แม่ด้วย
เอาแล้วเอาแล้วอันเนี้ยปังอันเนี้ยโคตรปังนะแม่เดี๋ยวพี่อ่ะจะหารูปลงโซเชียลเซอร์ไพรส์แม่ชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลย
ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะงั้นจัดของเตรียมเซอร์ไพรส์แม่เลยพวกเรา
ใช่เซอร์ไพรส์แม่ไปเลย
ฮะ มีของเซอร์ไพรส์แม่ด้วยเหรอ
มีดิ
ชิต้าไปเอาของมาเซอร์ไพรส์แม่กัน
อืม น้องไปเร็ว
ไปไปไป
โห งานนี้งานช้างแฮะ
มาแล้วเซอร์ไพรส์แม่
อะไร มีอะไรเซอร์ไพรส์แม่เหรอ
แม่ เอาว่าเห็นแล้วอะอย่าช็อกตายแล้วกันนะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
พวกเราอะรวมตังค์กันซื้อทองมาเซอร์ไพรส์แม่เลยนะ
ใช่
ฮะ ทองเลยเหรอ เดี๋ยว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 แม่อะเคยดูในทีวีที่ลูกเขาอะเอาเงินเอาทองก้อนใหญ่ๆอะมาเซอร์ไพรส์แม่ แม่ไม่คิดเลยอะว่าแม่จะมีวันนี้
ชิวบอกแล้ว
แม่อย่าตะลึงนะพวกเราอะไม่ได้ทำแบบนี้กันบ่อยๆ
ใช
พ่ร้อมยัง
อืมมีทันตันเต้
เดี๋ยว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  ไหนบอกว่าเป็นทองไงน้ำขิง
นี่ไงทอง
นี่มันไม่ใช่ทอง มันเป็นทองกระดาษ
มันเป็นทองไม่เชื่อแม่ก็แกะดูข้างในดิ
ใช่
ใช่แม่ แกะเลย
ฮะ แก่เหรอ
นี่ไงแม่แกะตรงนี้ไง
ไหน เนี่ยเหรอ
ใช่ เฮ้ยแม่ นี่มันตลับทองนะหลายบาทได้เลย
เซอร์ไพรส์พวกเราซื้อทองให้แม่
ใช่
แม่เปิดเลยแม่ทองต้องเส้นใหญ่แน่เลย ฮะ ทำไม ทองมันเล็กจังอะ
ก็ต่างหูเจ้าใหญ่ขนาดไหน
ใช่
โหพี่ก็นึกว่าจะเป็นแบบทองเส้นใหญ่ทองคำแท่งเงี้ยเห็นพูดว่า big surprise
นี่นี่นี่ทองเส้นใหญ่ขนาดนั้นอะเจ้าตังจากไหนไปซื้อ
ซื้อได้แค่เนี้ยก็บุญแล้ว
ให้ด้วยใจอ่ะบิชิวรู้จักป่ะ
อ๋อ
โอ้ยแค่เนี้ยแม่ก็น้ำตาจะไหลอยู่แล้ว
อันนี้เยอะไปแล้วแม่
จะกิน อ้าวเหรอ แต่ยังไงแม่ก็ขอบใจสำหรับของขวัญนะหืมมันสวยมากๆเลยไปกินข้าวกันหิวแล้วไปเร็วข้าวกัน ตามมานี่เร็วลูก